แสะไปเลยเนาะเปียกไปเลย เขาขึ้นมาเรียนกันอยู่เทิงเลยเนาะพี่เนาะ จะมาจะเป็นเสียงอ่าเขาคนบอกว่าเป็นชาวพม่าลายกว่าเนาะเนาะ สบายดีสวัสดีครับท่านผู้เบิ่งทั้งหลายตอนนี้อยู่กับช่องนานาเนาะตอนนี้วันหน้าจี อ่าไปเบิ่งสงกรานต์ที่เซ็นทรัลเวิลด์ในวันสุดท้ายเนาะคือวันที่ สิบห้าเนาะ วันที่สิบห้า สองพันยี่สิบสี่เนาะเนาะเราจะไปเบิ่งว่า อ่า เซ็นทรัลเวิลด์เพิ่นยังจัด งานอยู่บ่เนาะเนาะ เราจะไปเบิ่งนี่เนาะไปเบิ่งกันเลยเนาะไป ตอนนี้มันน่าก็ยังอยู่สกายร็อกอยู่เนาะยังทันได้ อ่ายังทันได้ไปยังทันได้เข้าไปเนาะ เหมือนคนก็ คนก็เห็นคนลายอยู่นะฮะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าข้างหน้าสิเป็นจะได้เนาะ คือสิลายอยู่แล้วนะไปไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ Let's go ว้าวพี่น้องคนลายเลยเนาะ คน ลายอยู่ได้นี่ฮะ เอ่อนี่ก็เป็นอ่าสงกรานต์ที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์ วันสุดท้ายคือวันที่สิบห้าเมษายน สองพันยี่สิบสี่เนาะ ไปเดี๋ยวจะลงไปข้างล่างแล้วกันเนาะจะไปจะได้เนาะคนเต็มอยู่ข้างเทิงไง ไป โอ้ผู้สีน้ำขายลายเลยนะพี่เนาะเต็มเลย คนก็คึกคืนอยู่ได้เลยเชิญหน้าเซ็นทรัลเวิลด์เนาะ ตรงลานตอนนี้ยังบ่มีคนเล่นเนาะบ่ค่อยมีคนเล่นเลย โอ้เขาเล่นตามอ่าถนนคนเดินเนาะแต่ว่าตรงหน้า เซ็นทรัลเวิลด์ก็ยังไม่มีคนเลย ตอนนี้วาน่ายืนอยู่ที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์เนาะ ก็วันที่สิบห้าก็ คนก็เล่นบ่ค่อยหลายเนาะแถวลานเนี่ยเนาะ บ่บ่เห็นคนเล่นนั่นแหละเนาะ เพิ่นสิกันไว้สิเลยเนาะ ก็สิมีตามแถวเอ่อ แต่เขาสิมาเล่นกัน ข้างล่างเด้อพี่น้อง เขาสิมาเล่นกันข้างล่างเนาะเพราะทางเทิงเพิ่นปิดไฟขึ้นเนาะ คนก็ เต็มเลยทีนี้ โอ้คนลงมาเล่นข้างล่างเนาะเพิ่นบ่ได้ขึ้นไปเล่นอยู่ในสนามลานนั่นเนาะ เพิ่นสิมาเล่นอยู่ใน ข้างล่างเนาะพี่น้องเนาะ คนก็หลายอยู่เนาะก็ อยู่แถวนี้ก็บ่ค่อย ไปบรรยากาศ
ที่ตัวที่หาที่พี่ตายาตายา
บรรยากาศก็คือรู้สึกว่าคึกคืนอยู่นะแต่ว่าเป็นหลายอัน เอ่อสิเห็นแต่เป็นแบบ เอ่อ คนเอเชียเนาะเนาะบ่ค่อยมี บ่ค่อยมีแบบ ต่างชาติหลายปานใดเนาะเนาะต่างชาติไปเล่นสีลมเบิดเนาะ ก็เลยบ่ค่อยเห็นอ่าเนาะ ก็มารุมกันอยู่นี่เบิด นี่เป็นวันที่สิบห้าเมษายน สองพันยี่สิบสี่แล้วเพียงเด้อ บรรยากาศอยู่ที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์ คืออยู่ในแถวอ่าอะไรนะ ถนนคน อ่าเป็น ทางเข้าอะไรเนาะนะ คน ตอนนี้มะนาวใส่มะนาว <laughs> เต็มนาเลย ซื้อน้ำไปนะไปล้างไปล้างหน้านะซื้อน้ำไปล้างหน้า
สิบบาทสิบบาท
ซื้อน้ำไปล้างหน้า ซื้อน้ำไปล้างหน้าจะขวดหนึ่ง นี่คือบรรยากาศเซ็นทรัลเวิลด์ ไปไปครับครับ บ่ไปล้างนะไปล้าง โอ้พี่น้องล้างคนหลายแห้งเนาะ บรรยากาศน่าเซ็นทรัลเวิลด์เนาะแต่ว่าบ่น่าทั่วไปเนาะบ่ค่อยเห็นคนจีนบ่ค่อยเห็นเนาะบ่คือสีลมเนาะ แต่ว่าน้ำบ่เย็น เออพี่น้องคนหลายอยู่ได้แหละแต่ส่วนมากสิเป็นเอ่อบ่ค่อยมีฝรั่งเนาะ แล้วก็บ่ค่อยมีชาวจีนเนาะส่วนมากสิเป็นแต่เอเชียแล้วก็บ่น่ารู้สึกว่าเห็นอ่า พี่น้องชาวพม่าเล่นเล่นอย่างสนุกสนานเลยเนาะ เต็มแถวอ่าทาง ริมถนนเซ็นทรัลเวิลด์เนาะ หน้าเซ็นทรัลเวิลด์หน้าหน้าบิ๊กซีราชดำรินะเนาะ แต่ว่าในหน้าเซ็นทรัลเวิลด์เลยเพิ่นสิไปเล่นเนาะสิไปลงไปเล่นอยู่ริมๆถนนเนาะไป ใช่พี่น้องความจริงเนาะบ่ค่อยมีอ่า ฝรั่งเนาะหน้าเซ็นทรัลเวิลด์เนาะ มีแต่ชาว มาเล่นเนาะ โอ้ได้เลื่อนเพื่อกระปิดแล้วเนาะมันเนาะให้เฮาย่างขึ้น ปกติสิเป็นมาได้เลื่อนเนาะ แต่น่ะเพิ่นน่าสิปิดแล้วก็เฮาก็ย่างขึ้นเองเนาะ ย่างขึ้นเอา อย่างนี้แหละเป็นบันไดเลื่อนนะพี่น้อง โอ้ เอาจริงนะพี่น้องบ่น่าว่าจริงๆเลยบ่ค่อยเห็นฝรั่งอยู่ทางแถวนี้เนาะ คือฝรั่งอยู่ใช่ อ่าถนนข้าวสารแล้วก็ สีลมอ่ะนักท่องเที่ยวสิหลายเนาะ นี่คือบรรยากาศได้ไหมเนาะ อ๋อคน ไป เนาะบรรยากาศทั้งเทิงเนาะแบบ แสะไปเลยเนาะเปียกไปเลย ก็คือมาเล่นกันอยู่เทิงเลยเนาะพี่เนาะ อยู่อยู่นี่เขาเล่นเอ่อเล่นที่ซ่อมพ่องกันนะพี่เนาะ โอ้ อยู่นี่เขาเล่นที่ซ่อมพ่องกันเล่นอะไรกันเนาะ รู้สึกว่าเขาเล่นที่ซ่อมพ่องกันแหละรู้สึกว่ามัน อยาก เปื่อนๆนิดนึงเนาะเนาะ ตามกระจกตามอย่างเนาะแต่ก่อนนี่มาหน้ามาสวยงาม แต่พอเขามาเล่นนี่แหละมันรู้สึกว่ามันเปื้อนนะพี่น้อง เนาะมันนี่นะ มันน่าจะกว่าเนาะ นี่ คืออย่างหนึ่งบ่แม่นฝรั่งเล่นบ่แม่นหยังเล่นนะพี่น้อง เพราะคนเราเองเด็กอย่าง พากันหลั่งไหลมาหลายหลายเลย แต่มันน่ารู้สึกว่ามัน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 เปื้อนนะ มันเลยเถอะกว่าอยู่สีลมสีลมนี่บ่เปื้อนเลยเนาะ บ่ได้ลิ้นอ่าเขาเรียกว่าบ่ได้ลิ้น บ่ได้ป้าแป้งบ่ได้ป้าดินสะพองกันเลยเนาะคือเขาลิ้นแบบสนุกสนานแห้งเนาะแต่อย่างนี้รู้สึกว่า บ่ค่อยมีฝรั่งบ่ค่อยบ่น่าได้ยินนะ ส่วนมากจะเป็นเสียงอ่าเขาคนบอกว่าเป็นชาวพม่าหลายกว่าเนาะเนาะ หรือว่าคนไม่เฮ็ดงานนี่แหละอยู่กรุงเทพนี่แหละมาร่วมกับตัวอยู่นี่ หลายเนาะเนาะ เต็มเลยเนาะ แล้วพี่น้องเบิ่ง น่าจะว่าเบิ่งนี่ กระจกอีหยังนี่มองเบิด เลอะเบิด โอ้ยแต่ก่อนนี่มันน่ามาสวยงามเลยนี่สะอาดสร้างเลย แต่มื้อนี้เนาะคือว่าแล้วเนาะมันกับคนมันก็หลายมันก็ธรรมดาเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วอยู่สีลมมันคนแน่นกันแต่ว่า บ่ อะไรจ้ะบ่มีความบ่สกปรกเนาะเอาง่าย เดี๋ยวน้องเบิ่ง มันน่ายางไปเนี่ยพี่น้องสังเกตว่ามีฝรั่งอยู่ คือน้องเบิ่ง ลงแล้วก็ย่างกลับ ไปนะพี่น้องวันนี้มันน่ากะสิย่างกลับแต่ได้บัดนี้ บรรยากาศก็ ถ้ามันมันก็ม่วนเนาะแต่ว่า คนมันหลายมันก็ มันก็ก็เลอะเทอะ เลอะเทอะ โอ้ พี่น้องเบิ่งเพื่อนเด้อ เละเทะเลยเนาะ โอ้ บ่น่าว่าเลยเปรียบเทียบกับซูชิล่มอะคือแบบบ่ได้เลย เปรียบเทียบกับซูชิล่มนี่อยู่นี่เลอะเทอะเลย ฮะ ใช่แล้วน้องๆมานากาพาทุกคนมาชมบรรยากาศอยู่ที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์เนาะก็เป็นเพิ่นว่าแถว ถนนคนทางเท้าอะนะพี่น้องเพิ่นก็ลินเท่านั้นเนาะก็ถ้ามันก็สนุกสนานนะเนาะแต่ว่า ถ้าเปรียบเทียบกับสีลมสีลมสิลินสนุกสนาน มากกว่านี้ <laughs> แต่สีลมจะมีแต่ต่างชาติเนาะแต่อยู่นี่ก็มีต่างชาติกันนะสมัครที่เป็นแบบว่า เป็นแบบ เพื่อนบ้านแบบเป็นแบบนี้หลายกว่านะแม่เนาะ ก็สนุกสนานกันแต่มันก็สิเลอะเทอะไปนิดนึงเนาะน้ำกระจกกระจกก็สิปะไปเบิดเลยเนาะแต่สีลมแบบสะอาดสะอ้างเนาะถึงว่าสิ เป็นระเบียบเรียบร้อยดีเนาะ เพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้นะพอได้เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืม Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจช่องนานาเด้อแบ่งเด้อให้ขอให้ทุกคนมีความสุข ตอนรับปีใหม่ไทยและขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีครับ